พี่แอนมีคนที่เก่งมากๆแต่แบบทำเรซูเม่ได้ไม่ดีไหมครับ
อืม อืม
เห็นเยอะมากน่า
ผมว่าน่าจะมีเนาะ
เป็นยังไงพี่แอนเคยเจอเคยเจอเขาถามว่ามีเคยเจอเรซูเม่แปลกๆด้วยไหมครับ
เสียดายมาก
ครับ
หรือเรซูเม่ที่น่าเสียดายอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
ๆแปลกๆเหรอ
อืม
แปลกๆเคยเห็นแต่เขียนเป็นแบบ
อืม
โอ้ถ้างั้นแสดงว่าเรซูเม่เน้นความเป็นทางการสักนิดสักนิดหนึ่งไม่ได้
ใช่ใช่
สักส่วนใหญ่ดีกว่า
อืมอืมอืม
จะเยอะเลยแหละ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราไม่ทราบเลยว่าผู้ที่กำลังดูเรซูเม่เราเนี่ย
ครับ
จะเป็นแบบพี่อาร์ต
อืม
หรือเปล่า
อืม
เอ๊ะหมายความว่าไงฮะ
หรือเป็นแบบพี่แอน
เนี่ยนี่เป็น
ไปทางแบบครีเอทีฟไปครับ
แบบ
ถามหมายความว่าไงครับ
เล่นได้
อ๋อ
ค่ะ
เออเออถามหมายความว่าไงครับ
อ๋อ
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร
วันนี้จะมาคุยกันเรื่องของการทำเรซูเม่แบบ
ครับ
ค่ะ
โปรครับพี่แอนครับ
อืม
จะได้รู้กันไปเลยว่าสรุปมันต้องใส่อะไรบ้าง
ใช่อะไรต้อง
ค่ะ
ฮะ
มีอะไรไม่จำเป็นต้องมี
ครับ
อืม
ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับการสมัครงานในทุกวันนี้อยู่เพราะมันก็คือตัวแทนของเราเลย
ครับ
ต้องค่ะ
ครับ
จำได้เวลาคุยกับน้องๆอย่างปัจฉิมนิเทศพี่แอนพี่แชมป์ก็จะบอกตลอดว่าควรจะอัปเดตอยู่ตลอดเวลา
ถูกต้องค่ะ
อืมอืม
ต้องมีให้ครบเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเหมือนหน้าแรกที่ออฟฟิศหรือว่าบริษัทเขาจะได้รู้จักตัวตนของเรา
ครับ
ค่ะก็เวลาเราสมัครงานเนี่ยตัวเรายังไม่ได้ไปถึง
อืม
อืม
ผู้ประกอบการอยู่แล้ว
ครับ
เรซูเม่คือเอกสารหนึ่ง
ที่ไปเคาะประตูก่อน
อืม
ใช่
ครับ
ที่บอกตัวตนของเรา
ครับ
ครับ
บอกว่าเราเป็นใครเก่งอะไร
อืม
อืม
แล้วก็มีทักษะอะไร
ครับ
ครับ
ทำอะไรมา
อืมอืม
เป็นใบเบิกทางอย่างที่หลายๆคนทราบนะว่าเรซูเม่เนี่ย เอช อาร์ จะมีเวลาแค่ ห้าถึงเจ็ด วินาที
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นใบเบิกทางใบเนี้ย
ครับ
จะทำให้เขาหยุด
สนใจไหมอืม
อ่านเราต่อไปจนถึงจบเรซูเม่แล้วโทรเรียกเรามา
ครับ
อืม
สัมภาษณ์หรือไม่
ครับ
ค่ะขอยกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดกว่านั้น
ดีครับพี่แอน
ครับ
ก็น้องๆทุกคนหรือว่าผู้หางานทุกคนมีความสามารถเหมือนกันหมด
ครับ
สมมุติว่าเป็นแชมพู
อืม
แชมพูมีหน้าที่ทำอะไรคะ
สระผมฮะพี่
ค่ะทำความสะอาดเก่ง
อืมทำความสะอาด
นี่โอ้โห
มาก
สุดยอดฮะพี่
อืม
ตอบไวด้วย
ให้นึกภาพว่าในตลาดงานมี
ครับ
มีแชมพูเป็นร้อยขวดร้อยแบรนด์
อืม ครับ
อยู่บนเชลฟ์
อือฮึ
ทำยังไงเวลาเราไปซื้อแชมพูเราใช้เวลาไม่เป็นชั่วโมงที่จะดูถูกไหมคะ
ฮะ
ครับ
แชมพูทุกอย่างทำหน้าที่เหมือนกันหมด
อ่า
อ่
อืม
ทำความสะอาดเหมือนกัน
า
แต่แต่ละขวดจะมีส่วนประกอบบางอย่างที่ทำให้เขาโดดเด่นขึ้นมาเนาะ
อืมอืม
ครับ
แต่ถ้าเขาไม่เขียนสิ่งนั้น
ครับ
ลงไปที่ฉลาก
อืม
อืม
จะทำให้คนหยิบเขาไหม
อืมอืม
ก็ไม่เรซูเม่เช่นกันเลยค่ะ
ครับ
ถ้าจบมาเหมือนกันจบการตลาดเหมือนกัน
อือฮึ
ทำมีความรู้เหมือนกันเรียนในสิ่งเดียวกัน
อืม
อะไรที่ทำให้เราโดดเด่นขึ้นมา
ครับ
ค่ะ
อืม
วิธีขายตัวเองใช่
คุณสมบัติต่าง
ครับ
ใช่ค่ะที่นอกเหนือจากสิ่งที่เราเรียนมาจากในตำรา
ๆอืม ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าในมุมของการสมัครงาน
ครับ
อืม
เลือกได้ค่ะเราไม่จำเป็นต้องให้ผู้ประกอบการเลือกเราอย่างเดียว
อืม
ครับ
อืม
เมื่อเราผ่านไปถึง
เลือกยื่น
รอบสัมภาษณ์แล้วเราสามารถเรียนรู้เรื่องของ culture ของบริษัท หรือหัวหน้างานในอนาคตที่เขาสัมภาษณ์เราอยู่อาจจะไม่
อืม
ครับ
คลิก เราอาจจะไม่เลือกเขาก็ได้ค่ะ
อืมต่างคนต่างเลือก
ก็เหมือนเทรนด์ปัจจุบันนี้ก็เลือกงานเราเป็นเป็นสิทธิ์ของเราด้วย
จริง
อืมเราเราต้องเลือกงานด้วย
ถูกค่ะ ไม่ต้องรอให้เขาเลือก
ครับ อ่ะมาดูครับวันนี้ว่าเรซูเม่เนี่ยควรมีหรือไม่ควรมีอะไรบ้างอะไรที่ต้องเขียนยังไงอะไรที่ไม่จำเป็นนะฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
ต้องใส่อะไรบ้างครับพี่แอนครับไล่ไปเลยครับสำหรับเรซูเม่ฮะ
นั่งจดได้เลยนะวันเนี้ย
อืม
ข้อมูลส่วนตัวแต่ก็อย่าส่วนตัวเกินไป
อ้าว
ข้อมูลส่วนตัวเช่น
เกินไปที่อะไรบ้างนะพี่แอน
เช่น อ่าที่ที่เห็นที่เห็นบ่อยๆเลยนะ แล้วอยากจะเตือนก็คือ
ที่อยู่อะไรเงี้ยเบอร์โทรอะไรต้องใส่ไหม
ที่อยู่ไม่ต้องใส่เบอร์โทรใส่ได้
อ่าที่อยู่ไม่ต้อง
อ่าไว้ติดต่อ
ที่อยู่ไม่จำเป็นเลยค่ะเห็นบางน้องๆบาง
อ่า
อืมอืม
คนใส่ ที่อยู่บ้านเลขที่ไปถึงรหัสไปรษณีย์เราก็กลัวมิจฉาชีพที่เขามาเห็นแล้วเขาก็อาจจะบุกไปหาถึงบ้านไปเชิญ
อืม ครับ
ซึ่งไม่ได้เชิญมาสมัครงานเนาะ
อืม อืม
แล้วแล้วเดี๋ยวนี้
นอกจากนั้นถ้าไม่เจอมิจฉาชีพมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับการ
ไม่ได้มีประโยชน์เลย
ครับ
สมัครงาน
ค่ะผู้ประกอบการไม่ได้สนใจว่าน้องจะอยู่บ้านอยู่ตรงไหน
อืมเขาโทรไปก็พอ
เออ
ถูกค่ะ
เบอร์
เบอร์โทร
ครับ
โทรศัพท์
หรือหรืออีเมลอะไรเงี้ย
อีเมลเบอร์โทรหรือเดี๋ยวนี้บางคนให้
อ่า
ไลน์ ไอ ดี ไว้
อ่าติดต่อ
อืม
นะคะ
ง่าย
ครับไว้ติดต่องานข้อมูลการศึกษาฮะอันต่อไปต้องใส่ย้อนไปถึงไหนครับ
ก็ การศึกษา
ประถม
เฉพาะมหาลัย
ประถมไหม ถ้าเป็นเพิ่งเรียนจบอาจจะให้มัธยมด้วยแต่ถ้าเกิด
อืม
อืม
ว่าเรียนจบไปนานๆแล้วมีประสบการณ์แล้วเอาแค่ถึงมหาลัยปริญญา
ปตรี
อืมอืม
ตรีพอค่ะ
ปริญญาตรีพอ
แต่งานแรกอาจจะต้องมีตั้งแต่มัธยม
อาจเพื่อ
มปลายหรืออะไรอย่างนี้
มปลายบางทีเราดูว่าอาจจบสายศิลป์สายวิทย์อะไร
ครับ
ครับครับ
มาแบบนี้ค่ะ
อืม
เอาแค่การศึกษาหลักๆใช่ไหมครับเรียนพิเศษไม่ไม่ต้อง
อ่าไม่ต้อง
<laughs> จบครูมา
ครู
จริง
เออครูเออ
จบครูมาใช่ไหม
เคมีออู
ใช่มีอะไรสำคัญอีกบ้างครับพี่แอน
ครับ ครับ
เนี่ยทักษะความสามารถต้องใส่อะไรบ้าง
เออ ทักษะและความสามารถ
ทักษะความสามารถจริงๆหลักๆอันอยากให้ใส่ hard skill ก่อนเลย สิ่งที่เราเรียนมา
อืม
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 เรียนคณะอะไรมา
ครับ
ครับ
ใดๆที่มันอยู่ในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยอันที่สอง
ครับ
อืม
คือเอ่อ soft skill
อืม
ครับ
อันนี้จำเป็นค่ะ soft skill คืออะไร
อืม
คือทักษะที่ทำให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างราบรื่นและ
ครับ
อืม
มีความสุข
อืม
เช่นการสื่อสาร
อืม
อืม
เช่นการทำงานเป็นทีม
ทำงานเป็นทีม
เขียนไว้เลยอะฮะสื่อสารกับคนอื่นได้ดี
เออมันต้องเขียนยังไงอะพี่แอน
อะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
เอ่อทำงานเป็นทีมได้ค่ะ
อ่
อ่า
สื่อสารแล้วก็ทำงานเป็นทีม
า
อ่า
มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี อะไรแบบนี้
อืม
ตัดสินใจ
เขียนไปเลย
ซึ่งก็ก็ต้องตรงกับความเป็นจริงเนาะเพราะว่าถ้าเราเข้าไปแล้วทำไม่ได้จริงเนี่ยเดี๋ยวก็มันมีผล
ใช่ เดี๋ยวมันจะโชว์ออกมาเองค่ะ
อืม
เพราะว่าผมเคยเจอเคยโทรสัมภาษณ์คนหนึ่ง
อืม ครับ
<coughs> เขาบอกว่าเขาเป็น extrovert มากเลย
อืม
ชอบแสดงออกแบบอยากทำนู่น
ชอบคุยชอบอะไร
อืม
ทำนี่
อย่างงี้
เขียนมาเลย
แต่พอ อ่าเขาเป็นคนบอกทางโทรศัพท์
อ่าฮะ
แต่พอมาเจอจริงๆไม่คุยกับใครเลย
อ่า
อ่า
อ้าว
ก็ไม่ตรงปก
เออ
ไม่ตรงกับที่บอกมา
extrovert แบบใด
เคยเจอเคยเจอ
<laughs> ตัวเวิร์ดแบบใด
เอ อ
เออเป็นคนลังเลจะซื้อของแต่ละทีคิดนานอะไรอย่างเงี้ยผม
สุดท้าย ตัดสินใจไม่เด็ดขาดเนี่ยเหรอ
อันนั้นอันนั้นอยู่ในหัวเขาไม่เกี่ยวข้องกับงานค่ะ
อ๋อ โอเค
แต่ว่าสมัครเป็นอะไรจัดซื้อ
จัดซื้อ
คิดนาน
เออว่ะ
เป็นคนย้ำย้ำคิดย้ำทำอะไรเงี้ย
มันก็ต้องให้มันตรงกับงานหน่อยเนาะ เอ
ย้ำคิดย้ำ
ย้ำ
อ
ไม่ต้องเขียน
ทำ
คิดย้ำทำตัดสินใจเองไม่ได้อะอยู่แต่
ใช่ไหมฮะ
อ่า
สมัครงานจัดซื้อ
เขียนไปเถอะแต่ขอให้ตรงกับความจริง
ครับ
ตรงแล้วก็ให้เกี่ยวกับงานที่เรา
งานที่เราทำ
เกี่ยวกับงานนิดนึง
อยากจะสมัครด้วย
อืมอืมอืม
อืม
หรือว่ามีเรซูเม่ไหนที่รู้สึกว่าพี่แอนแบบไม่อยู่ในสายตาไหมฮะ
ที่เป็นทักษะจริง
ไม่อยู่ในสายตา
ใช่ครับ
ที่แบบไม่ไม่ผ่านเจ็ดวิ
ไม่ไม่น่าสนใจ
ๆแบบว่า
ไม่ผ่านเจ็ดวิฮะ
หยิบออกอะไรเงี้ย
เอ่อการเขียนรูปแบบที่อ่านยากการจัดวางหน้าที่แบบเป็นพืชเป็น
รกอะไรเงี้ยใช่ไหม
ดูแล้วปวด
เอ่อ
อืม
ตา
เรียงความ
ครับ
อืม
ถ้าเราดูแล้วเรารู้สึกว่าเราจับประเด็นไม่ได้อันในในสามวีแรกอันไม่รู้ว่าเขาดีแบบเด่นยังไง
อืม
อันก็จะอาจจะแบบเออไม่อ่านต่อ
อืม
ครับ
ต้องไม่ลืมว่าแชมพูสระทำความสะอาดศีรษะได้
อืมอืม
โอเค
เส้นผมได้เหมือนกัน
โอเค
ครับ
เพราะฉะนั้นไปอ่านขวดอื่นดีกว่า
อืม
เราก็จะเสียของดีไปมันช่วยไม่ได้
ใช่ ที่แนะนำน้องๆไปหลายๆคนนะคะ
ครับ
เขาเขียนมาเรซูเม่คือดีมาก
ครับ
อืม
มีทุกอย่างเป๊ะเลยที่อยากจะเพิ่มเติมให้ทุกๆคนลองพิจารณาดูก็คือเขียนสรุปตัวเองแบบย่อๆสักสามประโยคสามบรรทัดขึ้นหัวไว้เลย
อืม ครับ
เช่นเอ่อเป็นนักศึกษาจบใหม่ที่มีความสนใจด้าน digital marketing และเคยทำอันนู้นนี้นั้น
อืม ครับ
ครับ
ก็คือเหมือนเป็นจุดขายแล้วก่อนเลยฟาด
อืม
อันนี้คุณอยู่หน้าแรกเลยไหมพี่แอน
ไปก่อน อยู่ paragraph แรกเลยค่ะ
หัวเลยใช่ไหมของหน้าแรก
อืมอืม
อย่างสมมติถ้าเป็นนั้นเป็นนักการตลาดที่มีประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปีเ
อืม
อ่า
คยทำนี่นั่นโน่นอันก็จะเขียนไว้หนึ่ง paragraph เหมือนสรุปตัว
เหมือนคุณ
อืม
เอง
เหมือนสรุปสั้นๆให้เขาเข้าใจเรา
ใช่ก่อนที่เขาจะอ่านต่อต่อไปค่ะ
อ่าอย่างหนูว่าถ้าคุณโบหนุ่มรูปหล่อ
อ่ะผมเปิดได้ไหม
อ่า
อ่าถ้าติดว่ารูปหล่อคนอ่านต่อเลยขอ
Good looking
อ่า
ดูรูปหน่อยอ่า
good looking ด้วยอ่าเป็นการสรุปใจความของการเป็นการทำงานของเราใ
อืม
เป้า
ใช
ห้เขาสรุปได้ง่ายๆ
่
เป้าหมายอะไรเงี้ย
โอเค
ถ้า
ครับ
ถ้า
น่าสนใจจะได้อ่านต่อ
ใช่
แล้วค่อยแยกเป็นเป็น point point ต่างๆที่เราพูดไปข้อมูลส่วนตัวการศึกษา
ใช่ การศึกษาอะไรใดๆใช่ค่ะ
ประสบการณ์การทำงานนี่ควรเขียนละเอียดถึงถึงเดือนเลยไหมฮะจริงๆการเขียนค่อมๆแค่ปีเนี่ยบางทีเราอยู่ที่นั่นแค่หกเดือน
ระหว่างนั้นอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมข้อมูลมัน
เราอาจจะ มันอาจจะดูยาวกว่าปกติ
เขียน
ไม่ต้องเขียนเดือนเขียนได้ปี
แต่เดี๋ยวเขียนได้แต่เดี๋ยวมันจะออกมาตอนที่เราไปสัมภาษณ์นั่นแหละ
อ๋
ก็จะรู้อยู่แล้ว
เขาจะรู้อยู่ดี
อ รู้อยู่ดี
character เป็นยังไง
อืม
ค่ะ
ครับเอ่อผลงานความสำเร็จ
อ่า
อันนี้ต้องในระดับของการทำงาน
ต้องได้รางวัลไหมหรือว่าอะไร
หรือเปล่า
อ๋อไม่ต้องได้รางวัลแต่ขอให้มีตัวเลขที่จับต้องได้หรือความสำเร็จที่จับต้องได้
ครับ อืมอืมอืม
อืม
เช่นสร้างยอดขายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในหก
ครับ
อืมครับ
เดือนคือมันมีความจับต้องได้อยู่ตรงนั้นแต่ไม่ใช่บอกว่าทำให้
อืม
Market Share ขึ้นแล้วจบปิดปิดจบตรงนั้น
อืม
ไม่มีอะไรบอก
อืม
ครับ
ต้องไม่ต้องไม่ลืมว่าคนที่อ่านเรซูเม่เราอ่ะเขาไม่ได้ทำงานอยู่ในสายเดียวกับเราหรือบริษัทเดียวกับเรา
แต่ตัวเลข
เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
การพูดอะไรลอยๆเขาคิดไม่ออกค่ะ
อธิบายให้เข้าใจหน่อย
พี่แอนมีคนที่เก่งมากๆแต่แบบทำเรซูเม่ได้ไม่ดีไหมครับ
อืม อืม
เห็นเยอะมากน่า
ผมว่าน่าจะมีเนาะ
เป็นยังไงพี่อาร์เคยเจอเคยเจอเขาถามว่ามีเคยเจอเรซูเม่แปลกๆด้วยไหมครับ
เสียดายมาก
ครับ
หรือเรซูเม่ที่น่าเสียดายอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
ๆ แปลกๆเหรอ
อืม
แปลกๆเคยเห็นแต่เขียนเป็นแบบ
และมือ
เล่าเล่าเรื่องเป็น
อ๋อเป็นเรียงความเรียง
เป็นเรียงความ
อ๋
ความ
อันนี้คือแปลก
อเข้าใจละ
อันนี้เคยเจอจริง ๆ เหมือนเขียนจดหมายหาเรา
อืม ครับครับ
ครับ
ก็
ก็ไม่ได้รับการพิจารณา
ก็อ่านนะคะ เพราะว่า
โห
มันแปลกดี
<laughs>
คือถ้าเกิดมันมีแบบจบครบ
<laughs> อืม
ก็บังเอิญว่าไม่จบ
อ๋อ
โอเคโอเค
แล้วก็ที่น่าเสียดายก็คือบางคน คือมันจะออกตอนที่เราคุยกับเขาอะค่ะก็คือแอนเคยทำแอนได้ทำเรซูเม่คลินิกกับน้องๆหลายคนหรือว่าผู้สมัครหลาย
ครับ
ๆ คน
ครับ
โปรไฟล์ดีมาก ๆ เลย
อืม
แต่เขาลืมใส่สิ่งที่มันเป็น Highlight
อืม
ในตัวเขาลงไป เพราะว่าเขา
อืม
อืม
ยึดติดกับ format
ครับ
มากเกินไป
ครับ
อืมอืม
ก็เลย
ทำให้มันเสียโอกาสตรงนั้นค่ะ
ครับ
อืม
คำว่า Highlight นี่เช่นอะไรบ้างพี่แอนครับ
ก็ สมมุติว่าเราจะไปเป็น Marketing
ครับ
เราบอกว่าเรามีความสามารถเรื่องดิจิทัลด้วย
ครับ
อืม
เราตัดต่อวิดีโอเราทำคืออะไรที่มันเป็น
อืม
ความสามารถที่ตรงกับสายงาน
skill ใช่ แล้วมันมากกว่าคนอื่นนะคะ
มากกว่าคนอื่น
อืมอืมอืม
เป็น
อืม
อะไรเหล่านี้
คะแนนแต้มบวก
คุณไม่บอกเขาก็ไม่รู้เนาะจริงๆแล้วอ่ะอืม
ใช่ค่ะ
ถ้าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้อยู่ในเรซูเม่ในตำแหน่งที่ถูกต้องบางทีมันมองไม่เห็น
ใช่ แล้วมันก็คงไม่ต้องรอเราอาจจะไม่มีโอกาสได้เข้าไปคุยเพื่ออธิบายว่าเรามีสิ่งนี้
อืม ฮะฮะฮะ
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเรซูเม่ไม่ควรถ่อมตัวถูกไหมฮะ
เออ
ไม่ควรถ่อมตัว
มันจะดูขี้โม้ไปไหมพี่พี่แอนอย่างเงี้ยถ้าเราเกิดเราเขียนว่ามันทำได้ทุกอย่างอ่ะ
เอ่อถ้าทุกอย่างเป็น ถ้าทุกอย่างเป็นความจริงแอนคิดว่าได้
เขียนไปเถอะ
อ่
เขียนไปเถอะ
อ่
อืม
า
าอืม
โอ้ถ้างั้นแสดงว่าเรซูเม่เน้นความเป็นทางการสักนิดสักนิดหนึ่งไม่ได้
ใช่ใช่
สักส่วนใหญ่ดีกว่า
อืมอืม
จะเยอะเลยแหละ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราไม่ทราบเลยว่าผู้ที่กำลังดูเรซูเม่เราเนี่ย
ครับ
จะเป็นแบบพี่อาร์ต
อืม
หรือเปล่า
อืม
เอ๊ะหมายความว่าไงฮะ
หรือเป็นแบบพี่แอน
เนี่ยนี่เป็น
เป็นทางแบบครีเอทีฟไปแล้ว
แบบ
ถาม
เล่น
อ่
หมายความว่าไงครั
ได้
า
บ
อ่า
ค่ะ
อ๋อเออ เออถามหมายความว่าไงครับ
<laughs> อ๋อบางคนบริบางบริษัทอาจจะชอบเล่นก็ได้
อ่าใช่
เออชอบ
บาง
ใช่
character แบบนี้
บริษัทอาจจะไม่ชอบก็ได้
ใช่อยู่ที่ เอช อาร์ด้วยนะ
ใช่แต่เราแต่เราจะไม่ทราบได้เลยว่าใครเป็นคนพบเรซูเม่
อืม
ทำให้มันอยู่
อื
ของเรา
ค่ากลางไว้
ม
อ่ะอยู่ตรงกลางกลางไว้ก่อน เดี๋ยวตอนไปสัมภาษณ์เดี๋ยวเราจับทางเขาถูกเราอาจจะ
ครับ
ครับ
เล่นได้นิดนึง
เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นหน้างานอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วการตกแต่งให้สวยงามเลยครับกราฟิกเอ่อรูปการ์ตูนอะไร
ค่ะ
ค่าพลังอะไรเงี้ย
มันมันมันมีใส่มาแล้วมันได้ไหมครับ
เอ่อ ใส่ได้บ้าง
ตกแต่งเพื่อความสวยงามมีดอกไม้มีอะไรมาอย่างเงี้ย
เออดอกไม้คงไม่ต้องเราไม่ต้องการอีโมจิเนาะ
<laughs> บางที
ให้มันดูสะอาดตาแล้วก็อ่านง่าย
เส้นสายอะไรถ้ามัน
ครับ
ต้องต้องไม่ลืมว่าเขามีเวลา ห้าถึงเจ็ด วินาทีไม่เกินสิบหรอก
ครับ
อืม
ค่ะที่ดู
ครับ
อืมอืม
ค่าพลังเอ่ออันนี้
ครับ
ค่าพลัง
บางคนอาจจะมองว่าดีแต่จริงๆแล้วดีหรือไม่ดีครับ
ครับ ครับ
มันเป็นความสวยงามดูมีลูกเล่นดูมีอะไรในเรซูเม่เนาะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้ว การจะบอกว่าเราอยู่พลังเราเลเวลไหนอะ
อืม
เป็นมาตรฐานของใคร
อืม
อันนี้มันจะของเรา
อืม ของเรา
ซึ่งเราเทียบกับใครแล้วสมมติว่าอ่ะพี่เผือกเขียนมา
คนเขียนนั่นแหละ
เต็มหลอดเลย
ให้มาเต็มมันก็เต็มเต็มหลอดของพี่เผือกกับเต็มหลอดของแอนอาจจะคนละมาตรฐานกัน
อืม คาดหวังไม่ตรงกันแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีเขียนที่ดีควรจะเป็นไงฮะถ้าเราไม่
ใช่ อธิบายไปเลยค่ะ
อธิบายไปเลย
เช่น สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้
ในระดับ
ในระดับการสื่อสารทั่วไป
อืม
ฮะ
หรือว่าในระดับพื้นฐาน
อ่าเขียนบอกไปเลย
บอกไปเลยไม่ต้องใส่ค่าพลัง เพราะว่าบางทีเราอาจจะแบบเข้าข้างตัวเองไง
อืม
ใส่ไปเต็มหลอด
อืม
อ่า
เลย พอไปถึงเออพูดไม่ได้
อ่
อืมอืม
เห็นไปเขาก็ไม่เชื่อเราหรอกเนาะ
า
สุดท้ายมันต้องมาดูกันอีกทีอยู่ดี
อืม แล้วอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือมันเสียพื้นที่โดยไม่จำเป็นนะคะ
ครับ
เพราะว่ากว่าเราจะใส่ค่าพลังทุกอันที่เรามีอ่ะ
อืม ครับ
อืม
ก็หมดไปครึ่งหน้าแล้ว
อย่างที่บอกไม่ควรเกินสองแผ่นด้วย
ใช
ใช่
่
เรซูเม่ที่เขียนอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลย
อืมอืม
อืม ในมุมของพี่แอนเองอะครับ ที่เห็นมาเยอะๆ
ใช่
หรือวิธีจัดเรียงบางอย่าง
แล้ว
อืม โอเค ที่เป็นทางลัดก็คือ keyword
อืม keyword นี่แหละ
ต้องตรงกับงาน ก็คือ keyword คือตัว Highlight นั่นแหละที่ว่าอะไรที่เราทำมา
ครับ
มันตรงกับงานที่
อืม
ตรงกับประกาศงาน
เปิดรับหรือเปล่า
ครับ
อ๋อ
เทคนิคที่อันอยากจะ แนะนำก็คือ สมมุติว่าเราสนใจงานนี้ เราไปเห็นประกาศงานละ
อืม
เข้าไปดูเลยว่าเขาต้องการคนที่ทำอะไรได้บ้าง
อืม
อืม
แล้วเราก็มาดูว่า skill ที่เขาต้องการเราสามารถ apply มาเขียน
อืม
เรซูเม่เราได้ไหม
อืม
เพื่อให้มัน match กัน
อืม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 
ครับ
แล้วก็ส่ง
รู้เขารู้เราอันนี้
ถูกอ่า
อืม
อยากได้คนที่ทำอันนี้อ๋อฉันเคยทำนี่ เขียนไป
ครับ อ่าก็จะตรงขึ้น
อืม
ใส่รูปไปแล้วเคยทำมาแล้ว
อืม
อืม
ในงานนี้นี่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 
อืม
อืม ก็
อืม
ใส่รูปเหรอ
ช่วยได้
ใส่รูปได้ไหมฮะอ่ะสมมติว่า
ถ้าถ้าเป็น
ช่าง ช่างคุมเครื่องจักรแล้วเป็นภาพเรากำลังยืนแบบ
กำลังนี่นะครับผมเคยทำมาแล้วนะครับเนี่ย
เออ กำลังแบบ
พูดไปเดี๋ยวพี่แอนไม่
อ่
เออ
เห็นภาพไง
า
คือเครื่องนี้
พอร์ตในพอร์ต
อ่า
ก็ก็ก็ได้แต่ว่าขอให้โฟกัสที่เรซูเม่สองแผ่นแรกก่อน
ครับ
รูปนั้นเก็บไว้เป็นของแถม
อ่าเป็น
โอเค ส่วนเสริม
ส่วนเสริม
สามสี่ห้าถ้าสนใจเปิดดูรูปได้อ่
อารมณ์เหมือนเป็นแบบ
อืม
า
ใบ cert เนาะว่าเออเราทำกับเครื่องจักรแบบนี้เราได้ใบ
ครับ
cert แบบนี้อะไรแบบนี้
นี่อันนี้คือสำคัญเลยนี่เขาบอก key สำคัญที่พี่แอนย้ำบ่อยคือ Highlight ของความเป็นเราเนี่ยแหละ
อืม
Highlight ใช่
ครับ
แล้วก็เอางี้เรามี Highlight ก็จริงแต่
อืม
ครับ
ตำแหน่งที่เราจะไปสมัคร Highlight มันต้องเกี่ยวกันด้วยนะ
อ่า
ไม่ใช่ฉัน Highlight ของฉันกอดไว้อยู่เนี่ยแต่
ครับ
สมัครไปอ้าวไม่ตรงกันสักอย่าง
อืม
ก็จบ
ไปแอบดูเขานิดนึงว่าเขาอยากได้แบบไหน
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็เขียน
นี่คือทางลัดเลย
วันนี้ขอบคุณพี่แอนด้วยนะครับพี่
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
แอนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครั
ค่ะ
อ่า
บขอบคุณครับ
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร